จากแฟรนไชส์วิดีโอเกม Shooting RPG ระดับ Triple A ที่ฮิตทั่วทั้งโลก ฟาดยอดขายถล่มกว่า 80 ล้านก๊อปปี้ ที่โคตรเก่า โคตร badass โคตรคลังแสงทำลายล้าง ปีนี้เกมโคตรเกรียนจะกลายมาเป็นหนังโคตรกวน
God, I hate this planet.
ขอต้อนรับผู้ชมสู่ดาวสุดขอบกาแล็กซี่แพนโดรา ดาวแห่งความอันตรายที่เต็มไปด้วยทุกสิ่งที่คาดไม่ถึง รวมทั้งขุมพลังที่เป็นเป้าหมายของทุกสิ่งมีชีวิตบนกาแล็กซี่ แล้วทีเด็ดเวอร์ชันเกมมีเยอะมาก ซึ่งในหนังบอกเลยว่าทำถึง งานนี้เรียกว่าจะได้เห็นในสิ่งที่อยากเห็น และจะได้เห็นในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เห็น
Would you look at that? A ladder! Unfortunately, my design doesn't facilitate this type of...
เรื่องราวของแก๊งไม่เข้าท่าที่รวมมาตั้งตี้กู้กาแล็กซี่ ถามจริง เลยเหรอ จากโปรดิวเซอร์ Uncharted Spiderman Venom และผู้กำกับที่เต็มไปด้วยลูกบ้า สายโหด มัน เฮล อีไล ลอตมงคลเมเจอร์ ชวนล่าสมบัติไปพร้อม Vault Hunter เหล่าฮีโร่สุดเกรียน กับภารกิจปล้นกาแล็กซี่คว้าใจคอเกมมาแล้วทั่วโลก โดยได้ทัพนักแสดงฮอลลีวูดตัวท็อป มาร่วมสวมบท dream team ความเกรียน นักแสดง2รางวัลออสการ์ เคท แบลงเชตเป็นลิลิธพลิกบทบาทจากทุกเรื่องที่เคยได้รับสู่นักล่าค่าหัว ตัวมัมเรื่องของความวายป่วง ที่ต้องตามหาสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลบนดาวสุดขอบแพนโดรา แต่แผนนี้มันลุยเดี่ยวไม่ได้ เลยต้องหาทีมล่าสายเกรียน มาช่วยขับเคลื่อน mission สุดโกลาหล บนดาวที่อัดแน่นทั้งเรื่องราว และสิ่งมีชีวิตที่ไม่เข้าที่ทั้งหลาย เควิน ฮาร์ตเป็นโรแลนด์นายทหารใจกล้า รับจบทุกสมรภูมิ เจมี่ ลี เคอร์ติส เป็นเทนนิส นักวิทยาศาสตร์สุดเก่า genius ใจถึงพึ่งได้ อารีอานา กรีนแบดเป็นไทนี่ที่นาสาวน้อยตัวแสบสาย bomb ฟลอเรียน มันเทียนู เป็นครีกพี่เบิ้มสายเถื่อนตัวเปิดประจำแก๊ง และแจ็คแบล็กเป็นแครปแท็บหุ่นกระป๋องปากแซบใช้ปากหาเรื่องเก่งกว่าหาสมบัติเป็นไหนๆ
Driving, driving, driving. I'm so good at driving.
และแล้วชะตากรรมของจักรวาลก็อยู่ในกำมือของพวกเขาแล้ว Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาล 8 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์